มันมาก โอ้โห สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สยามนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นเด็กสยามค่ะทุกคนคือแบบคนเยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนเขาจัดกิจกรรมคือดนตรีภายในงานก็คือปิดทั้งสยามเลยค่ะทุกคนคือภายในงานคือคนเยอะมาก ก็ตั้งแต่ซอยแรกจนถึงซอยสุดท้ายค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เดินไปดู survey บรรยากาศภายในงานแล้วคือคนเยอะมากจริงค่ะทุกคนก็เราก็เห็นแบบเราก็ถ่ายวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศที่สยามคือแบบไม่ได้เงียบนะคะ ทุกคนคนเยอะมากเอาไปดูบรรยากาศภายในงาน music นะคะทุกคนมีทั้งหมดประมาณ 5-6 เวทีนะคะ ทุกคนภายในงาน แล้วก็อีกอย่างคือแบบคนเยอะแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็บริเวณด้านในกันนะคะ รวมศูนย์รวมจริงๆค่ะทุกคนศูนย์รวมใจกลางสยาม คือแบบเป็นลานกิจกรรมใครที่มีความสามารถหรือว่าอยากจะมา เหมือนกับกิจกรรมตรงนี้คือแนะนำเลยค่ะทุกคนเยอะมาก คือบริเวณด้านในก็มีอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวเราถ่ายบริเวณด้านในให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดูค่ะทุกคน ภายในสยามสแควร์นะคะ ตอนนี้ บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบเพื่อนๆค่ะ ทุกคนเข้ามาจัดกิจกรรมก็คือคนเยอะเหมือนกันค่ะ อยู่บริเวณตรงซอยไหนก็คือคนเต็มทุกซอยเลยค่ะ ดูค่ะทุกคนมันมาก โอ้โห คิวเลยค่ะ มันมากแม่ สุดยอด โอ้ย คือแบบเงียบแต่คือแบบ ทุกคนมีทีท่าทุกคนเลยอ่ะ ไม่รบกวนเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนมาที่สยามนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูตลาด จะเป็นตลาดขายเสื้อผ้านะคะ ทุกคนใครทุกคนบางคนคือแบบบอกว่ามาสยามเฮ้ยแบบจะต้องมาเดินห้างอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดคือที่สุดสยามมีตลาดขายเสื้อผ้านะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่า เพราะซึ่งวันนี้คือเป็นวันอาทิตย์ คือตอนนี้คือที่สยามนะคะปิดทุกซอยเลย เพื่อที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยค่ะทุกคน บริเวณด้านหน้านะคะ ทุกคนก็จะมีขายเสื้อผ้า แล้วก็ของ gift shop นะคะ ทุกคนคือเยอะมาก โดยปกติคือบางคนก็จะบอกว่าแบบพี่มาสยามต้องมาเดินห้าง แต่ที่จริงไม่ใช่เลยค่ะทุกคน ร้านขายแบบนี้ก็มีให้เราได้เดินเลือกซื้อสินค้ากันเยอะมากเลยค่ะทุกคนคือตอนนี้คือแบบมีทั้งเสื้อผ้าของ gift shop แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์ก็มีเยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็ร้านอาหารที่ราคาไม่ได้แพงนะคะ ทุกคนดูสิบรรยากาศตอนนี้ แต่คนคือเยอะมากเพื่อนๆคะ เป็นเสื้อผ้าแนวแฟชั่นของวัยรุ่นค่ะทุกคน มาสยามคือพลาดไม่ได้ที่ต้องมาเดินดูหาเสื้อผ้าที่แบบราคาไม่แพงนะคะ คือราคาน่ารักมากเลยราคาหลักร้อย ก็เดินดูบรรยากาศเดินดูเสื้อผ้าไปเรื่อยๆ มีหลายราคาตัวนี้คือตัวละ300ค่ะทุกคนคือเสื้อผ้าน่ารักมาก ดูสิที่สยามก็มีร้านขายของแบบนี้คือเยอะมากเลยนะคะทุกคนคือลองเดินออกมาเดินดูหาเสื้อผ้าแบบกระเป๋านี้ก็น่ารักใบละ250เอง น่ารักอ่ะ เป็นเสื้อผ้าแนววัยรุ่นคือเยอะมากเลยค่ะทุกคน ร้านขายเสื้อผ้าตรงนี้นะคะ ทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่แบบสนใจหรืออยากมาเดินเที่ยวเดินหาเสื้อผ้าดูนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสยามเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ ทุกคนอยู่ระหว่างกลางซอยเลยค่ะ เดี๋ยวเราเพื่อนๆลองมาเดินดูหาเสื้อผ้าที่มันแบบเหมาะกับตัวเอง หรือว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคนคือแบบลองมาเดินดูบรรยากาศในบริเวณด้านในได้ เราจะพาเพื่อนๆไปอีกซอยหนึ่งนะคะ ทุกคนซอยนี้จะเป็นซอยสำหรับของกินโดยเฉพาะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศในซอยที่ขายของคือคนเยอะมาก เห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนคือภายในงานก็จะจัดบูธอย่างนี้เลยค่ะ โดยปกติคือตรงแถวเนี้ยนะคะ คือเฉพาะซอย6นะคะ ทุกคนก็จะมีของขายเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีเหมือนที่ให้เรานั่งทานด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ของทานคือเยอะมาก ก็จะเป็นติ่มซำ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะขายยำคือแต่ละเต็นท์นะคะทุกคนโดยปกติคือจะขายทุกวันอยู่แล้วค่ะทุกคนก็จะมีของมาขายทุกวันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่โดยปกติคือเสาร์อาทิตย์คือพวกคนก็จะเยอะมากโดยปกติอยู่แล้ว ดูดิทุกคนคือคืนมากเลยอะ ร้านขายของก็ไม่ได้เงียบนะจ๊ะทุกคนของขายที่นี่ก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะคะทุกคน 50-60 ค่ะคือดูน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน 17 18 2วันนี้คือเป็นการจัดกิจกรรม music นะคะทุกคนเป็นงานเกี่ยวกับคือแบบเดินดูเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือคนภายในงานน้องๆคือแบบ ทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือคนเยอะมากเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆไหนที่แบบอยากจะลองเข้ามาเดินดูเดินชมบรรยากาศภายในงานก็แนะนำเลยค่ะลองมาเดินดูได้เลยค่ะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะเพราะว่าจากที่เราถ่ายบรรยากาศภายในสยามให้ทุกคนเห็นนะคะเพราะว่าช่วงวันนี้คือก็เป็นงานกิจกรรมคือ music นะคะทุกคน music คือมันจะมีวัน2วันก็คือ17แล้วก็18คือคนก็เยอะมากมีทั้งหมด5เวทีรวมศิลปินดังทั้งหมด50คนนะคะทุกคนก็คืองานใหญ่มากคือปิดภายในสยามทุกซอยเลยค่ะทุกคน ก็คุณผู้ชมคนไหนที่อยู่บริเวณแถวนี้คืออยากจะมาเดินชมบรรยากาศก็แนะนำนะคะสำหรับ EP นี้ขอบคุณการติดตามรับชมลาไปแล้วนะคะมาพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ